สถานีรถไฟจิ๋วชมทุ่งคาเฟ่ ตำบลด่านแม่ขมัน อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่าน
แม่บอกว่าเดี๋ยวปั่นเหยื่อแลกกัน
เก้า มาถ่ายเลข
แม่บอกว่าเดี๋ยวปั่นเหยื่อแลกกัน
ยังไม่รู้ตัวเลย